หนูข่าวดีสำหรับแม่ค้าออนไลน์ทุกคนเลยนะคะ TikTok Shop สามารถโหลดบนแอปพลิเคชันมือถือทำได้แบบง่ายๆเลย วันนี้ในคลิปนี้พี่มีวิธีการทำเบื้องต้นให้ด้วยค่ะ ก่อนจะไปฟังกดแชร์คลิปนี้เลยเป็นประโยชน์มากนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนนี่ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยเพราะว่าเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยนะคะอ่ะเปิดการมองเห็นช่องตัวเองเลยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเลยนะคะ ใครมีแล้วก็รู้อยู่แล้วก็ทำเลยค่ะ แต่ใครยังไม่รู้รีบทำตามเลยนะคะ CEO Patty นะคะ หรือว่า CEO ปากตลาดเหมือนเดิมค่ะ พูดเรื่องการตลาดทุกคลิปนะคะ วันนี้อีกหนึ่งคลิป คลิปนี้เป็นประโยชน์จริง ๆสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ค่ะ เดี๋ยวพี่มีให้ดูด้วยนะคะว่ามีวิธีการทำยังไง โหลดได้ทั้ง Android และ iOS ค่ะ อุ้ยตื่นเต้น มาที่ App Store นะคะ พิมพ์คำว่า TikTok Seller แบบนี้เลยค่ะ ก็จะเจอหน้าตาแอปพลิเคชันขึ้นมาแบบตื่นเต้นเลยนะเนี่ย นี่ TikTok Seller นะคะ กดเลยดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ก็จะให้เราเลือกค่ะว่าเราจะเข้าสู่ระบบด้วยอะไรก็เลือกมาค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ได้ OTP มายืนยันไปเลยว่าเราจะขายอะไรนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ นี่เขาก็จะมีแบบนี้จ้ะให้เราเข้าไปจัดการข้อมูล ผู้เสียภาษีถ้าจะไม่ใส่ก็กดข้ามไป แล้วเราก็สามารถลงสินค้าได้เลยเห็นไหมง่ายมากแต่ก่อนจะลงสินค้านางก็จะให้เพิ่มที่อยู่นะคะ ก็กดไปค่ะว่าเราชื่ออะไรที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยพอเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยมาถึงหน้าสุดท้ายนางก็จะให้เพิ่มสินค้าเลย ง่ายมากคือถ้าเรามีรูปอยู่ในมือถือแล้วนะ เราสามารถกดอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพแล้วเลือกมาแบบนี้ได้เลยเนี่ยพี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่สมมติว่าเราจะเลือกเป็นสินค้าอันนี้ ง่ายมากดูสิ เพิ่มได้ทั้งหมด 9 รูปนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อสินค้าลงไป สามารถเลือกหมวดหมู่ได้ด้วย หลังจากนั้นเราก็ต้องเข้าไปยืนยันเอกสารนะคะ ว่าธุรกิจเราเนี่ยชื่ออะไร แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดบัตรประชาชนลงไปเพื่อยืนยันตัวตนนิดนึงค่ะ ในการเปิดร้านค้ากับ TikTok Shop ง่ายแค่นี้จริง ๆ หนูลดมากค่ะ
ที่ผ่านมาอาจจะยุ่งยากมากเรื่องไปหมดเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้ว เชื่อมั่นนะคะว่า TikTok เนี่ยกำลังพัฒนาแพลตฟอร์มตัวเองให้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่เคยเจอปัญหาต่างๆที่ผ่านมา ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า TikTok กำลังปรับแล้วก็อัปเดตอะไรให้ดีขึ้นกว่าเดิม เราเองนะคะที่เป็นผู้ใช้แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก็ต้องอัปเดตตามให้ทันด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าช่องพี่มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ